สวัสดีครับพ้องแม่งพี่น้องและคุณผู้ชมทุกท่านตอนนี้คุณกำลังรับชมเกม <laughs> ลืมเปิดรายการ Deadpool อยู่ในรายการและแคสเตอร์ครับไปต่อกันเลยใน part 3ใช่ป่าวะ น่าใช่นะวิธีเล่นนี่ลืมหมดแล้ว สำหรับ Devil May Cry นี่กับ DM กับ Devil May Cry 4 นี่ผมว่าอดเล่นแล้วล่ะครับ จอยกูพัง
The penthouse! I knew we'd make it. Now, where is the man of the hour? Senor Chance Blanco.
Well, you can't get me, freak. My panic room
เริ่มแล้วอ่ะมีอะไรบ้าง
is Deadpool proof.
นี่แองโกเนี่ย
This panic room is impenetrable.
<laughs> โอ้ โห เอากลัวบ้าง กดตัวจี เฮ้ย
Little moonlight get things going.
ไป <laughs> ทิ้งไว้ โดนได้ไงวะ กูงง <laughs> กูงงกับตัวเอง ร้านมันเชลไปไหนวะ มีอีกไหม หรือว่ามีแค่นั้น <laughs> Player up ไม่งามหมดละ ปืนอะไรวะเมื่อกี้ รวยตังค์เนาะ เดี๋ยวเอาโอโมเมนตัมอยู่ไหนวะ Q E Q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  Counter B แล้ว Q เฮ้ย เฮ้ย นี่แน่เลยว่ะ ชีวิตกูต้องตีบ่อยๆแล้ว
And look at the swing on this kid.
Meet my personal guard.
That's major league talent right there.
เฮ้ย
Badder than you, and he's
อ้าวเฮ้ย ชิบหาย
built to eat little shits like you for breakfast.
แล้ว หนีดิ เฮ้ยแต่
Eat shit for breakfast?
Oh,
เฮ้ยดูดิ เขากินมื้อเช้าด้วย โอ้พ่อ
She said.
โอ้ย ตาย ต้องเรียกพ่อ
I wonder if we can even carry that gun.
เดี๋ยว
Only one way to find out.
ดู ปืนเขาดีน่าใช้ได้นะ ไอ้บ้า อ้อ
Remember, you have a teleporter to dodge those rocket attacks.
เฮ้ย
I could say chimichanga in 7 languages.
เฮ้ยเราต้องจบด้วยท่านี้
Oh man, what is this?
ปืนเอาปืนมา
Get up to the penthouse
มันได้จริงเหรอเนี่ย
this asshole!
อ๋อกดค้างไว้ มึงตาย
Money in the bank.
อยู่ไหนวะ เช็ด ตังเอาไว้ต้องเก็บแล้ว โอ้ยมันโอ้ย มันเลย ปิว
Just plain fun right there.
ปิว ปิวแล้วหายไปกับตา หายไปไหนแล้ววะ อ้าวสัตว์โอ้ยโอ้ย เอามึงแข่งกับกูเหรอมึงจะแข่งกับกูเหรอ
Need a vacation.
เออ
I don't know what you're after, you masked freak, but you'll never get to me while I'm in this panic room.
ลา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 
How much C4 is
อ้าวเราต้องใช้ C4 เท่าไหร่อ่ะ
No more than 20.
ไม่อะ
What? No, I hate the metric system.
ฮะฉันไม่อยากอ่านอ่ะคุยกับระบบอ่ะ
Let's see.
มันต้องใช้22อ่ะ ท่านดู7อ่ะ
Just use all of
ช่างแม่งอ่ะใช้แม่งหมดอ่ะ มึงบ้าแล้วเดดพูลเปลืองโอ้ย awesome
Okay, 20 ounces.
บอกแล้วว่า
Pretty sweet.
12อัน เออ
How's that for impenetrable, asshole?
โอ้แอดโท
Careful, we still need him alive.
แต่เราต้องให้เขามี ชีวิต
Exactly how alive are we talking?
Spacebar กูต่อยเลยเลยอ่ะ โอ้ตังโอ้ตังขึ้นเป็นโอ้โอ้ตัง โชลูเคน
You're insane!
แกมันบ้าแล้ว
Not as insane as you think.
ไม่ ฉันไม่ได้บ้าอย่างที่แกคิดหรอกอ้าวอ้าว เฮ้ยลงท่อเอ้า โอ้เดดพูลมึงแผนสูงมากแล้วมึงกะได้ไงวะ เฮ้ย เก่งไปไหน
Yeah, that was fun! Yeah,
ครับพ่อ
Well, it's not like we get a do-over on this one. The hell we don't!
อ้าว C4 หมดเอาไป เอาแต่ เดี๋ยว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 โอ้เดี๋ยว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  ครับพ่อแป๊บหนึ่งครับ
Now that's what I'm talking about.
นี่แหละสิ่งที่ฉันหวัง
Peter, my man, you see all that?
พีตี้เพื่อนรัก
<laughs> Buttload of awesomeness.
Deadpool, you idiot! Do you know how much money all those explosions and tacky graphics just cost me? You can't just change whatever you want, whenever you want.
Yeah, that's great, Peter. Talk to my dick. Hey, where are you a-holes going with my contract?
พีเตอร์พูดกับ เออ โอ้แหลก แหลกอะไรจริงบัลล้าหล่นคนเหล็กสี่
Way to go. He got away.
Give me some credit.
เขาไปแล้ว
Oh, I see. We let him get away, didn't we?
เขาไปแล้วอ่ะ
Duh. Fun is in the chase.
ค่อยเจอกันสักครู่หนึ่งนะครับ เป็นไงครับคุณผู้ชมหลังจากที่เจอไอ้เหี้ยเมื่อกี้นี้ไป <laughs> พี่เอกคืนชีพ
Now you're talking.
โอ้ยเอ้ยกด ผิด
Let's get him.
ไป stealth นี่ไปทำอย่างนี้เหรอกด control ได้ไหมกด B เพื่อเทหดเป็กบาร์ฆ่าไม่ได้เหรอจริงดิ แค่นี้มันยังฆ่าไม่ได้เดดพูลไม่ต้องกลัวหรอกมึงไม่ตาย เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเมื่อกี้เราหน้าได้ของเยอะเกาะอยู่นะ นี่ไง X R Q E Q Q Q B เคาน์เตอร์แล้วกด A เหรอ โอ้ชิปบวก E โอเพเยอร์นี้ลืมเลยแม่ บีมเลเซอร์นี่ของรักเลยเนี่ย ระเบิดนี่ ซื้ออีกรอบไม่ได้อะเติมกระสุน ไป เดี๋ยวเดี๋ยวเฮียอะไรวะเนี่ย
Oh, I love old 8-bit games!
โอ้ฉัน รักเกม 8 บิต
Yeah, we do too. This game isn't old.
ใช่แต่เกมมันเก่าแล้วนะ
Or 8-bit moron.
โอ้
Hey, look at the boner over here. You said boner.
เดี๋ยว โอ้อ้าว เยสดูแบบนี้ก็ไม่เร็ว เราไปที่ไหนเอาเมาส์กูไม่ต้องขยับแล้วคราวนี้ เอา อยากใช้จอยเล่นได้ไง
And cut! Moving on!
ไม่ค่อยมันเลยว่ะ นิวอัปเกรดอีกแล้ว อะไรวะ กดตัวยู
What the fuck?
อ่ะกู get key อ่ะอ้าวมีกุญแจนั้น get key ด้วย กลับทางเดิมเหรอ ไป
Love the color palette in here.
ฉันรักไอ้สีนี่จริงๆ สีผนังหรือว่าอะไรวะเดดพูลกุญแจนี่ตรงนี้เหรอ อ้าว เฮียอะไรวะเนี่ย นั่นประตูขวางกั้นเหรอเนี่ย
Would it kill you to do a better job killing them? Yeesh. That's right. Use the quads.
เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย
Boop, bop.
ปิ๊บปิ๊บ
Peter!
ปีเตอร์เฮ้
Hey, I was just running around my game, and all of a sudden I noticed that
ฉัน กำลังวิ่ง เล่นอยู่ในเกมของฉันอ่ะแล้วมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
some shit was fucked up. What's up with
มันเกิดบ้าอะไร ขึ้น
I warned you about the budget, Deadpool.
ฉันบอกแล้วไงเดด
They literally blew all
พูลไอ้ฉากเมื่อกี้
Wait,
the money.
ฉากระเบิดอ่ะ
budget?
ต้องใช้ตังค์อ่ะ
What the hell, man?
มันใช้ยก
Yes, you do realize that all games have budgets.
เกมอ่ะต้องตาการเงินปี
Peter, sweetheart,
เตอร์
Bubala, let me remind you that my website got 15 million hits the weekend we announced.
เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยรู้เปล่า เว็บไซต์ฉันเนี่ย
1 million one?
<laughs> มี subscribe ถึง
1 million two?
15 ล้านเพียงแค่ อาทิตย์เดียว
Cough it up.
ช่างแม่งบีบกระดาษทิ้งเลยอะ เออ ได้กลับมามุมมองเดิมก็เท หมุนไม่ได้เหรอฆ่าทิ้งแม่งดิไอ้เหี้ยพวกนี้อ่ะ เออ ช่างแม่งแล้วกู อ้าว
Arclight?
Go! I'll hold him off!
ไป
What?
เดี๋ยวเดี๋ยว
Who?
ใครอ่ะ
D-list villains!
ดีริสวิลเลียน ใครวะ เมื่อกี้จำได้ว่ามีอัปเกรด มาใช้นี้บ้าง จะเอาโมเมนตัม ไปไหนวะ ไปทางนี้
Keep him off our backs while we escape.
เฮ้ยเฮ้ย แค่เนี้ยตัวหนึ่งอะไรวะ
What do these guys want with Mr. Moneybags anyhow?
อ้าว
Whatever.
เออช่าง มันลงข้างล่างก็ไม่เป็นไร
They've got our mark. No mark, no money.
เฮ้อเอาเดี้ยงเลย เฮ้อ เออ เบื่อแล้วคอมโบเดียว ตีทะลุได้ด้วยเกมโนเดดพูสมองมึงไม่ค่อยปกติด้วย
Look at me when I'm talking to you.
เฮ้ยนี่มัน beam rifle นี่หว่า Beam rifle นี่มัน ของดีจริงๆ
My favorite part was when I killed him, all single-handedly like.
ครับ เรียบร้อยเฮ้ย
Mashed potatoes!
เย็ดเค
Hey, it's a hammer. Don't overthink it.
เอาเหมือน
Here's my backside. Not this time.
เอาไอ้กระสุนหมดชิบหายแล้ว shit
Where does he get this shit?
ของมึงอะพิเศษ
That's heavy!
This heavy นี่คือการโจมตีหนัก
Technology is your friend. Well, not your friend.
ไม่เข้าใจมันวะ มีเหลือกระสุนเฮ้ยนั่นไงกระสุนปืน อ้าวไอสัตว์ แล้วไปไหนต่อวะตรงนี้อ่ะ ไม่เชื่อ โอ้ย โมเมนตัม อะไรวะ เฮ้ยเฮ้ย อ้าวแล้วอะไรวะ power <laughs> อะไรวะ power มัน โอ้ย charge shot ได้แล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยหน้าจอสั่น ในสุดเราก็ charge shot ได้ไป อยู่ไหนวะ
Maybe we gotta go up.
แล้วเราไปตรงนี้ได้ไงอ่ะ เดินกลับเหรอ ซ้ายขวาซ้าย teleport ได้ไหมวะ แม่งเราไปทางไหน เออ อ้าวแม่งกูเบอร์ wall jump เนี่ย โอ้ เฮ้ยมันโหลดแล้วอ่ะ มันอยู่ข้างหน้าเรา เดี๋ยว ถ้าไอ้ฉากมันลานกว้างแปลกๆเว้ยเดี๋ยว เดี๋ยว
Handle this.
โอ้ my god อย่ามา เฮ้ย โอ้ย
You are so uninvited to my birthday party.
ตาย ตาย เหนื่อย นี่คือบอสแล้วเหรอ เออ นี่คือบอสเหรอ โมเมนตัมทีเดียวตาย เฮ้ยถนัด ผมก็น่าชินกับเกมแล้วอ่ะ เอออันนี้ก่อนตรง เฮ้ยกระสุนปืน
You don't get me to Mr. Sinister. It's not my
เฮ้ยชาร์จ
That never ever gets old.
เจ็ดเค อ้าวแม่งไง teleport ดิพู ออกเสียงผิดแม่งแปลว่าขี้เลย โอ้ย
Technology is our friend.
ไป
Bullets! How convenient.
ระเบิด เออพูดถึงระเบิดไม่ค่อยใช้เลยวะตัว G ใช่ไหมระเบิด ฮะ มาแล้ว ตีบอส
Hey, Arclight! Looking good, babe. You been working out? Your pecs, I mean breasts.
เบ่งกล้าม
Your chesties look unbelievable, if you catch my drift. I can help you get off that villain D-list if you...
วิตามิน ดี
Kill this pansy!
Okay, She-Man, we'll talk about your D-list pecs later.
มาเลย โอ้ยไฟช็อต
Get in there, you idiots!
ฮะ อะไรวะ
These claws are so useless!
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเกิดอะไรขึ้น
Nope.
เฮ้ยเฮ้ยตัวนี้มีสัญลักษณ์แปลกๆโอ้ได้ข้อมูลแล้วกู
What are you doing? Kill it!
ไปแล้ว <laughs> มันก็ควายไปโดนดิ
What did either...
My turn.
เธอคงจะชอบกับตาของฉันนะ มาแล้ว
Is this your idea of fun?
Smash it, smash it!
ตาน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 
He swings. Hip.
Think you're clever? Think you're cool?
คิด ว่าแก
You ain't the only one with power, little geek.
คิดว่าแก คิดฉลาดคิดว่าเจ๋งเหรอ แกหมดเส้นฤทธิ์ แน่มาเจอพลังของฉัน
Whoa, now that's impressive.
Puppet!
เฮ้ย โอ้ย
You'll never stop us!
Mashed potatoes! Oh. Wow, it's like killing someone in the...
You're very good.
ยิง
Does the tube have an end?
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ้าว เมื่อกี้ไม่ให้เคาน์เตอร์แล้ว
Are we gonna end up in China? And look at the swing on this kid. That's major league. Come on, baby. We can still work this out.
You disgust me!
เดี๋ยวโดนไล่ออกหรอก อืม <laughs>
Hey, hot tits, the pipe I was offering gives way more pleasure.
What? โอ้ย
<laughs>
อ้าว
Oh, come on!
โอ้ย เอาอีกแล้วเหรอฮึส
Yeah, I'll just hang here for a while. Feels fun. Hello? No, please take your time. Oh! No, I'm just kidding. Ah, what kind of gamer are you?
แกล้งเดดพูลเออ
Hello? Yeah, I'll just hang here for a while. Feels fine.
โอ้ยสัตว์ได้กูมึงด่ากูกูไม่ให้
The pipe and all. Dick. Almost there.
โอ้ย
Fine.
เจ็บเลย อ่ะ
Let's not do that again, okay? Hey, hey, hey. No more sewers, High Moon.
แป๊บนึงครับขอไปตรวจว่าอัดคลิปไปประมาณกี่นาทีเอาละครับเอาเป็นว่าเราจะมาต่อกันอีกสักนิดนึงนะครับ คือเล่นไปประมาณ20นาทีกว่าแล้วโอ้ยแหลกแหลกแหลกอะไรวะเนี่ย
Oh, come on, guys. Vertigo? Could we seriously not afford better bad guys?
โอ้ไม่ จริงดิเพื่อน เวลิโก้
Ooh, Vertigo.
เวลิโก้
I'm gonna get dizzy.
เวลิโก้
Oh, clearly a video game.
โอ้โห
A power down switch.
เมา ขนาดนี้นี่กูบอก ได้คำเดียวเลย
Oh, what shall I do?
ว่าโอ้ย ทางมันอยู่ใกล้
My, oh my, there must be a way to turn this on.
จังเลย เออ